สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรินเดเระจังนะคะ และวันนี้นะคะ พี่ลินก็มาแนะนำเกมมือถือสนุกๆให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า War of Crown นะคะ เป็นเกมวางแผนกลยุทธ์สุดล้ำที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์สุดตระการตา เกมนี้ก็จะเป็นแนว Turn Based นะคะ เป็นการเคลื่อนทัพสลับ turn นะคะ ก็ต้องใช้หมองกันหน่อยก็สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ พี่ลินจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะโอ้มาปุ๊บนะคะ เขาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนฝึกเล่นกันก่อนนะคะ เฮ้ย นี่เจ้ามั่นใจว่าเจ้าทำถูกแล้วเหรอ อืม ทำไมล่ะ ท่าทางเจ้าดูเก๊ๆกังๆนะ ฮะ เจ้าจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ ข้าตั้งใจฝึกแบบนี้ตั้งหาก พูดก็พูดเถอะ วันๆเจ้าก็เอาแต่ยิงธนู ว่าไงนะ ข้าเป็นนักธนู จะให้ข้าทำอะไรล่ะ ก็จะเป็นการพูดคุยนะคะ ระหว่างพระเอกนางเอกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อืม โกรธเรา มีหนุ่มอัศวินรูปงามโผล่มานะคะ เอเลนเดล เจ้าสองคนฝึกกันหนักเลยนะ <laughs> เอ๊ะ เซอร์เอเลนเดล ท่านมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ข้าแค่อยากมาดูพวกเจ้าฝึกกันน่ะ ข้าไม่ได้มาช่วยฝึกให้พวกเจ้านานแล้ว แล้วท่านว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ ไร้เทียมทานเลยใช่ไหมขอรับ อืม ก็ไม่น่ามีใครเหมือนนะ อืม ดูขมักเขม้นดี แต่ฝึกแบบนี้อาจจะช่วยเจ้าในการต่อสู้ไม่ได้เท่าไหร่ เห็นไหม ก็บอกแล้ว เจ้าต้องไม่ละทิ้งการฝึกขั้นพื้นฐานไปนะ แต่เทคนิคของข้าออกจะทรงพลังขนาดนั้นน่ะยายะแหม มีการโชว์พาวด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะ มีเนื้อเรื่องแบบให้เราคอยเสพด้วยนะคะ อืม โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็เข้าสู่การอาสอนเล่นเลยนะคะ นี่ นักธนูกับนักดาบนะจ๊ะ มาแล้วล่ะค่ะ เป้าหมายเริ่มการสอนเล่น เริ่มการต่อสู้เลย ต้องการเล่นบทสอนเล่นไหม คุณสามารถข้ามบทสอนเล่นได้ ก็ไม่ต้องข้ามนะคะ เราจะต้องเอ่อเล่นให้เป็นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่ะจะสอนวิธีการต่อสู้ให้ล่ะ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมของสนามรบกันก่อน แตะปุ่มมุมมองบนเพื่อดูแผนที่ โอเค เราสามารถ เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะคะ นี่ แล้วแต่ว่าแบบ แล้วแต่ว่าเราถนัดมุมไหนนะคะ หรือว่าอยากเล่นมุมไหน จริงๆมุมนี้ก็โอเคแล้วนะ พอรู้วิธีดูสนามรบจากมุมต่างๆแล้วก็เริ่มกันเลย มาค่ะ เริ่มเลย ทางด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นลำดับ turn นะคะ แล้วตัวละครด้านล่างเนี่ยจะเข้า turn ก่อนนะคะ สามารถดูหน้าตาแล้วก็ skill ของผู้กล้าที่เข้า turn ในขณะนั้นได้ อันนี้เป็น turn ของนักดาบของเรานะคะ ช่องรอบๆตัวเนี่ยก็จะมีสีนะคะ ช่องสีฟ้าเนี่ยแสดงระยะเคลื่อนที่ ส่วนช่องสีแดงนะคะ จะเป็นระยะโจมตีเนี่ย เห็นไหม เราเห็นสีเหลี่ยมๆสีฟ้าใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมเขาจะบอกนะคะ สีฟ้าเนี่ยเป็นช่องเคลื่อนที่นะคะ ส่วนสีส้มเนี่ยคือช่องระยะโจมตี สีเขียวคือช่องระยะ buff นะคะ แล้วก็สีแดงคือช่องระยะ skill โอเค ในเมื่อดูช่องแล้วมาลองเดินหน่อยดีกว่า มาค่ะ ชแวบ เดินไปเลย นั่นแน่ เราก็จะเห็นลูกศรชี้ลงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าหากมีศัตรูในระยะโจมตีธรรมดาหรือระยะ skill จะมีลูกศรอยู่ด้านบนเป้าหมาย นี่เราเห็นลูกศรสีแดงชี้ลงใช่ไหมล่ะ สีของลูกศรจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างธาตุของผู้กล้ากับเป้าหมายนะคะ ของเขาเป็นลูกศรสีแดง สีแดงหมายถึงเป้าหมายที่มีธาตุที่ชนะทาง งั้นแปลว่าเราไม่ควรสู้กับคนที่จะชนะเรานะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับนะคะ เรื่องธาตุนะคะ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงเนี่ย แปลว่าเราพ่ายแพ้แน่นอนนะคะ ไม่ควรไปไฟนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็สีเหลืองเหมือนจะเสมอกันนะคะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยฟาดเขาล้มได้เลย แล้วนี่ก็เป็นตารางธาตุนะคะ ธาตุไฟนะคะ ก็สามารถชนะธาตุดิน อ่า ธาตุดินหรือไม้ ไม้เนาะ ธาตุไม้นะคะ เป็น เป็นสีเขียวต้นไม้ ส่วนธาตุไม้ชนะน้ำนะคะ น้ำชนะไฟอย่างนี้ แล้วก็มีแสงสว่างกับความมืด เขาแนะนำให้เรานะคะ ย้ายไปโจมตีตัวอื่นดีกว่าเนาะ สามารถกดยกเลิกนะคะ ที่ปุ่มกากบาทได้เลย นี่เห็นไหม เรา เรากลับมาละ เราแบบไปตีคนนี้ดีกว่า ท่านแน่ คราวนี้ล่ะ เป้าหมายมีลูกศรสีเขียวแล้ว เสร็จแน่ เจ้าจะจัดการหุ่นฝึกตัวนั้นได้ในเพียงดาบเดียว แน่นอน มาค่ะ ไฟเลย นี่ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ต่อไปถึงคิวของนางเอกหัวม่วงของเราแล้วนะคะ สายธนูด้วย ทุกแผนที่จะมี turn จำกัดอยู่ หากใช้ turn เกินเจ้าจะแพ้ทันที อ๋อ เคล็ดลับนะคะ การโจมตีจากที่สูงจะทำความเสียหายได้มากกว่า เยี่ยมเลย นี่ นี่ยิงนะคะ เหมือนว่าการโจมตีไม่แรงพอที่จะล้มได้ แต่ เอช พี ของมันก็เหลือปริ่มใช่เล่นเลย อันนี้ skill ที่สองนะคะ ทุกครั้งที่เลือก skill ช่องจะเปลี่ยนสีไปเพื่อแสดงขอบเขตของ skill เขาให้เดินไปเพื่อใช้ skill อ๋อ เดินไปก็ยังสามารถสลับใช้ skill อื่นได้นะคะ อู้ ส่วนอันที่สามเนี่ยเป็น skill วงกว้างนะคะ น่าใช้ skill นี้เนี่ย ได้เหรอ แต่เขาเป็นแบบสีแดงนะ ก่อนหน้านี้ เออ ตายไหม <laughs> ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ อืม เป็นยังไงบ้างล่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการฝึกเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ชวบชวบชวบ ท่านไม่ต้องห่วงค่ะ เข้าใจแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อน ตามเข้ามาเลย เอ๋ ไปไหนหรอคะ <laughs> ไปเล่นสิ ได้เวลาทดสอบฝีมือกับของจริงแล้ว เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ถูพื้นถูพื้นถูพื้น ฉันเป็นน้องเมดถูพื้นถูพื้น อืม โรงแรมนี่นะ เอ๊ะ จะพาเรามาโรงแรมทำไมเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมธรรมดานะ แต่เป็นสถานที่ที่พวกเอลฟ์ อืม พวกเอลฟ์มาอยู่ที่นี่กันนั่นเอง พวกเจ้าต้องมีที่ให้ฝึกซ้อมและเตรียมตัวก่อนจะออกไปเจอการต่อสู้จริง ที่นี่เป็นแหล่งรวมของพวกนักผจญภัยที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กัน แน่นอนค่ะว่าเรานะคะสามารถเจอเพื่อนๆได้ในเกมนะคะ แถมยังมีระบบที่เราสามารถ พี วี พี กับเพื่อนได้ด้วยนะ เอ๋ นี่นี่เองเรามาที่นี่เพื่อหางานทำสินะ <laughs> เจ้านี่หัวไวเหมือนเคยเลยนะ รับภารกิจไปสักพักแล้วเดี๋ยวเจ้าจะเข้าใจเอง จู่ๆ monster แถวนี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้นมากสร้างความเสียหายไปทั่ว ไปจัดการพวกมันหน่อยก็ดี อู้มารับภารกิจแรกเลยนะคะ รับทราบค่ะ ไปในที่สุดพวกเราก็ได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์แห่งอลาส <laughs> ใช่ระวังตัวด้วยนะ จะไปแล้วเหรอไม่ทักทายฉันหน่อยละคะถูพื้นถูพื้นต่อเลย อ้าวยังอยู่หน้าเดิมเลยนี่ <laughs> เออไปผจญภัยกันเลยนะคะ ไปค่ะ วู้มีหลายด่านเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด่านแรกกันก่อน <laughs> แน่นอนว่าต้องไต่ด่านไปเรื่อยๆนะคะ เตรียมต่อสู้เลยค่ะ monster นะคะ เจ้าแมงมุมใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้พี่ลินยังมีเอ่อสองตัวละครอยู่นะคะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เราก็จะ ค่ะเลือกสองคน รอเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ ไปค่ะ เตรียมต่อสู้ เลือกเพื่อนนะคะ ไปเลย โอ้ยเจ้าแมงมุมสี่ขา ฮะ แมงมุมแปดขา สไปดี้ เริ่มการต่อสู้เลย อยากลอง skill ที่สองอ่ะ เออ ใช้เลย ศรวายุ นี่ โอ้โห เลือดแทบหมด ต่อไปนะคะ เข้าไปใกล้ๆเลย นี่แน่ นี่แน่ ฟันมัน เชื่อ เอื้อ โอ้โห ง่ายมากนะคะ ต่อไปอันนี้ มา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  เข้ามาใกล้ๆ ใช้ ตี skill ที่สอง ดาบสะบั้น อ้ว เอื้อ ข้าจะตายแล้ว โอ้ยตายแล้วแมงมุมพ่นใหญ่ รีบจัดการมัน นี่ค่ะ ยิงไปเลย วู้ฮู้ ง่ายมากๆเลยเห็นไหม เล่นเพลินจัง <laughs> แบบนี้พี่ลินเล่นได้ทั้งวันแน่นอนค่ะ อยากปลดล็อกตัวละครอื่นๆด้วย อยากรู้ว่ามีใครบ้าง ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ลินให้ ไอ ดี เพื่อนไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แบบแอดมาได้เนาะ อืม จะไปด่านถัดไปเลยไหม กลับก่อนแป๊บนึง บอก ไอ ดี น้องก่อน พวกเรากลับมาที่นี้แล้ว เพิ่งจะไป เอ๊ะ เจ้าสองคนน่ะ มานี่สิ น้องเมดน่ารัก เดินเดินเดินไปเราไปหาน้องเมด เรียกพวกเราเหรอ เธอเป็นใครน่ะ หืม มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า กวาดพื้นเสร็จแล้วเหรอ เมื่อกี้ฉันถูพื้นอย่าแต่บ้า <laughs> มีหึง มีหึงเดินตามมาด้วย เจ้างั่งเรายังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นใคร เป็นน้องเมดไง เอาเหอะ มีอะไรให้เราช่วยได้บ้างล่ะ จริงๆควรจะถามว่าข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้บ้างนะ หืม ฟังดูน่าสงสัยนะ ฮ่า ข้าก็ไม่ได้อยากมายุ่งหรอก แต่มันเป็นงานของข้าจบปะ เพราะงั้นช่วยฟังเงียบๆสักนาที แล้วจากนั้นก็ใส่หัวไปซะนะ โอ๊ย พี่ลินชอบ ชอบ ชอบคนนี้น้องฟรานนะคะ น้องเมด น่าจะเป็นสาวซึนนะเนี่ย <laughs> เออ ฮะ ชี้นิ้วสองคนไปทั่วเลยนะ เขาให้เราไปทำอะไรวะ งานของข้าคือช่วยหาพรรคพวก ให้นักผจญภัยหน้าใหม่อย่างเจ้า เราจะได้มีพรรคพวกเพิ่มแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามเลยข้ามเลย จริงๆเราออโต้ได้นะคะ เหมือนกับแบบว่าเราดูการ์ตูนเรื่องนึงเลยเห็นไหม เราออโต้พี่ลินจะได้ไม่ต้องแบบติ๊กเอง อืม ออโต้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะ skip ไปเลยก็ได้นะคะ ผ่านไป แต่ว่าพี่ลินเนี่ยชอบเสพเนื้อเรื่องของเกมนะคะ แบบอยากรู้ที่มาที่ไป หรือว่าอยากรู้เหตุการณ์ต่างๆ ก็จะชอบอ่านแบบนี้นะคะ แต่เมื่อกี้มัวอธิบายไม่ได้อ่านเลย <laughs> ปลดล็อกร้าน summon แล้ว นี่น้องเมดไปถูพื้นต่อ เอี๊ยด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  ร้าน summon นี่ไง น้องเมดคนเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดีกว่านะคะ ฟรีนะคะ แบบหนึ่งครั้ง ดูซิจะได้ใครมา ได้รับผู้กล้าหนึ่งคนเป็นใครกัน จอมซุกซนนะคะ เป็นน้องพูด น่ารักมาก ชอบ อ่า อันนี้ต้องใช้ตั้งสามสิบ summon กับสามร้อยเนี่ย <laughs> สายเปย์ต้องจัดนะคะ <laughs> ชอบจัง อุ้ยน้องแมว
What can I do for you?
ฟังเสียงสิคะ
What can I do for you?
<laughs> แต่แล้วฉันเล่นอะไร โอเค เดี๋ยวเราไป ไปผจญภัยกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องจัดทีมเนาะ เอ่อ เตรียมต่อสู้ จัดทีมนะคะ เพิ่มไปหนึ่งคนค่ะ น้องพูดนะคะ แล้วก็เลือกเพื่อนนะคะ โอเค สุ่มไปเลยคนแรกแล้วกัน <laughs> เพื่อที่จะไปกับเรานะคะ ฮันนอ ครั้งนี้เรามาเจอหมาป่า เป่าไม้ศัตรูราบคาบ เริ่มการต่อสู้ เฮ้จ้า ฉันเป็นน้องพูดเองจ้า นี่ โอ้ <laughs> เอาละค่ะ ยิง นี่แน่ โอ้โห เลือดแทบหมดอ่ะ นี่นี่ต้องให้พระเอกไปจัดการใกล้ๆนะคะ จัดการเลย เนี่ยเป็นสีเขียว พระเอกต้องแบบชนะแน่ เห็นไหม อ๋อ เรามีพระเอกสองคนเหรอ เพื่อนเราหรือเปล่า เดินไปเดินไปเดินไป จริงๆอยากจะใช้ท่าไม้ตายที่สามเลยนะคะ เพราะว่าระยะแบบไกลมาก ลองไหม เผื่อจะแบบทีเดียวจอดนะคะ เออ ตายไหมเจ้าหมาป่า โอ้โห เกือบตาย อุ้ย โดน โดนโจมตี โดนเขี้ยวโจมตีเข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวสิ ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ อันนี้ skill ที่สอง ระยะแค่นี้ แล้ว skill ที่สาม เดี๋ยวนะ skill ที่หนึ่ง อ่ะ ต้องเป็น skill ที่หนึ่งนะคะ นี่ยังไม่ตายแฮะ เดินมาใกล้ๆหน่อย จริงๆก็สาย สายธนูไม่ต้องเดินมาใกล้ขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ลินก็อยากจะแบบมี moment ในการเดิน นี่ จอดไปแล้ว เนี่ย turn เราก็ยังเหลืออีกแปดนะคะ ยังแบบเดินอะไรได้อยู่ โอ้โห ไอ ดี Level Up ลืมให้ดูชื่อ เมื่อกี้บอกว่าจะให้ทุกคนดูชื่อเรา add มาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะไปดูชื่อก่อน นี่ค่ะ สำหรับชื่อพี่ลินนะคะ ชื่อ Angel Lin นะคะ User เนี่ยก็ตามนี้เลยนะคะ ตามในภาพเลย add เพื่อนมาได้นะคะ วิธีการ add เพื่อนนะคะ ไปที่เพื่อนเลยค่ะ ก็กดตรงเพิ่มเพื่อนนะคะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ค้นหาชื่อพี่ลินที่ให้ไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะ อย่าลืม add มานะ เดี๋ยวเต็มนะ รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ ห้าสิบ คน โอเค รับรางวัลแป๊บ ชุบ โอเค เอ่อ อยากเข้าโหมดเนื้อเรื่องอ่ะ คือต้องเคลียร์ เอ่อ หนึ่งถึงห้าก่อนนะคะ เพื่อปลดล็อกก่อนเนาะ แล้วก็ลานประลองนะคะ ก็ต้องเคลียร์ก่อนถึงจะมาปลดล็อก
No one in the garrison shoots faster than me.
เฮ้ย ทำไมมีเสียงพูดภาษาอังกฤษแล้ว ก่อนหน้านี้พี่ลินไม่ได้แบบเลือกเสียงพูดเหรอ <laughs> นั่นสิ คิดว่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตู้เสื้อผ้าดีกว่า โห ก็จะมีผู้กล้านะคะ หลากหลายคน นี่ไงน้องเมด ใช่ แบ
Hey, are you blind?
บ อุ้ย น้องเมดเป็นสายยิงนะคะ ยิงไกล มี skin อีกร่างหนึ่ง
Where there are people, there are just as many stories.
ด้วยนะคะ โง่ ชอบตัวละครมากเลย งั้นก็แปลว่า เราก็มี skin ด้วยสิ
Release the arrow.
แต่เรา ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะคะ
Don't shoot it.
ใส่ธนูนี่กลายเป็นสีเขียว
Do not underestimate the eyes of an elf. The target's fate is sealed.
คนนี้คนนี้
Hey! Alchemy is pretty advanced stuff.
สีชมพูน่า รัก หุยชอบอ่ะ
Hey! Alchemy is pretty advanced stuff.
ชอบจัง มีตัวละครน่ารักแล้วก็ costume น่ารักเยอะแยะมากมายเลย โอ้ย ฉันชอบมาก เข้าไปดูในของขวัญของฟานนะคะ ฟานที่เป็นน้องเบสเขาจะให้อะไรเราบ้างเอ่ย ก็มีรางวัลการ level up ด้วยนะคะ ก็จะได้รับทองนะคะงอ ไปดูที่เครื่องสวมใส่ดีกว่าค่ะ จัดการเครื่องสวมใส่ก็สามารถใส่พวกแบบอาวุธอะไรพวกนี้นะคะ นี่มีอาวุธนะคะ มีเครื่องประดับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูสมุดสะสมไอเทมดีกว่า โอ้ อันนี้อาวุธเป็นดาบนะคะ ดูสิ ก็มีหลากหลายไอเทมเลยนะคะ อุ๊ยอยากได้อ่ะ ต้องเล่นขนาดไหนถึงจะได้ ภารกิจของเอเลนเดล ตอนนี้สองทับห้าสิบโอ้ เดี๋ยวพี่ลินต้องไปเล่นให้ให้ครบละ ต้องไปทำ quest ให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ของมามากมายเนาะ ก็เล่น up level ไปเรื่อยๆ ก็ได้รับของรางวัลมากมายแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเข้ามารับตรงกล่องจดหมายด้วยนะคะ รับทั้งหมดไปเลยอู้โอเค อันนี้รับได้ ยัง
The days of persecution are over.
เฮ้ย ได้ซินมาเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดาวแน่ เยี่ยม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  และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะคะ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็มีอะไรสนุกๆให้เราทำกันเยอะเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ลินต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปปลดล็อกเนื้อเรื่องนะคะ ไปผจญภัยกันต่อเลย มาท้า พี วี พี พี่ลินได้นะคะ <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้ว
Who can help me?
อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดพี่ลินจะแปะไว้ข้างล่างนะคะ เล่นได้ทั้งใน
No one in the garrison shoots faster than me.
ระบบ iOS และ Android เลยค่ะ ก็ก่อนจากไปนะคะ พี่ลินมีกิจกรรมนะคะ จากแอป True Money Wallet มาฝากนะคะ ก็วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ เติมเงินซื้อไอเทมในเกมผ่าน
The mother tree, Arendelle, is sacred to all elves.
True V Card เนี่ย จะได้รับ เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉพาะ Android เท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่มีแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะคะ สามารถกดรับไอเทมได้ฟรี รับไปเลยนะคะ หนึ่งร้อย แมนโดลิน และ ห้าพัน โกลนะคะ โอ้ย ของฟรีแบบนี้ห้ามพลาดนะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ลินต้องขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย